คือเริ่มต้นเลยนะครับ ตอนแรกที่น้องมิกจะมีปัญหาคือเรื่องภูมิแพ้ตรงนี้คือเขาจะไม่ค่อยมีแข็งแรงอะครับผมก็เลยว่าอยากจะให้น้องอะออกกำลังกายครับ ก็ดูหลาย ๆ อย่างในเรื่องของกีฬาครับ แต่พอดีน้องเขาสนใจในเรื่องฟุตบอลมากกว่าครับผมก็เลยต้องผลักดันไปทางนั้นนะครับ
ตอนแรกอ่ะคือยังไม่รู้ว่าเขาเล่นตำแหน่งไหน วันที่บอกอ้าวเป็นประตูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันดีที่เขาได้ออกกำลังกาย
ทำไมถึงชอบเล่นผู้รักษาประตูครับ
เพราะว่าผมเห็นพี่กวินบินแล้วผมอยากจะบินแบบพี่กวินให้ได้บ้างครับ
แล้วคุณแม่คุณพ่อก็ได้ออกกำลังกายด้วย คือโยนบอลให้เขาเขารับเขาก็ส่งมา เหมือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย มันก็เลยแม่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนส่วนดี พอได้มาเรียนบอล เรามีกติการ่วมกันว่าถ้าเรียนบอลต้องท่องสูตรคูณใช่ไหม ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้ผลการเรียนเขาดีขึ้น แม่เล่น Facebook ใช่ไหมคะ แล้วก็มีให้ส่งวิดีโอมา ก็จะได้มาเข้าแคมป์ แม่ก็มาเข้าแคมป์วันนั้นนะคะ ที่มีโค้ชประสิทธิ์กับโค้ชอานนท์
ดูแล้วรู้สึกประทับใจครับกับทีมงานที่ได้จัดตรงนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าเราได้เห็นว่าการเริ่มต้นของการเป็นผู้รักษาประตูครับที่ถูกต้องเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับผม
อย่างวันนั้นอะมิกจะเอาแขนตรงเนี้ยลงแล้วก็เจ็บ แล้วโค้ชก็บอกว่าอย่าเอาลงนะ ตรงเนี้ยเอาลงไม่ได้ แล้วก็เวลาพุ่งก้าวเท้าอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จะเห็นเลยว่าโค้ชโค้ชก็จะบอกว่าก้าวเท้าแบบไหน ปิดมุมยังไงอะไรอย่างเงี้ย แม่คิดว่าคนที่เป็นโกอ่ะ คือมันต้องมีทักษะนี้ ตอนที่เรียนออนไลน์ เขาจะมานั่งหน้าจอคอมเลย มีความรู้สึกว่าเนี่ยคือเขามีความรับผิดชอบ
เรียนทางออนไลน์ครับเขาจะทำตามที่โค้ชสั่งทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เขาจะฝึกเรื่องทักษะความเร็วครับ ผมว่าเขาเริ่มปรับตัวในเรื่องของจะเล่นบอลได้เร็วกว่าเดิมครับคล่องแคล่วกว่าเดิมครับ ผมว่าที่นี่มีความพร้อมทุกด้านนะครับไม่ว่าเรื่องทักษะการใส่ใจดูแลเด็กตรงนี้ทุกอย่างครับแม้กระทั่งเด็กที่เล่นในสนามบอลนะครับ แล้วเกิดว่ามีการบาดเจ็บอะไรทุกอย่าง ก็จะมีทางพยาบาลที่สามารถมาดูแลตรงนี้ให้ได้ด้วยครับ คือทางผู้ปกครองมั่นใจได้เลยครับว่าเด็กที่มาเล่นกับที่ Academy เนี่ยครับผมปลอดภัยครับ มั่นใจได้ครับตรงนี้
แม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าการดูแลเด็กดีมาก ตัวแม่เองรู้ทั้งรู้ว่าลูกเราอ่ะก็ไม่ได้เก่งมาก แต่โค้ชจะคอยบอกตลอดว่าน้องมิกเก่งมาก เยี่ยมมาก คือจะคอยชมเพื่อเป็นแรงผลักให้เขาอ่ะอยากเล่น ผู้ปกครองได้สนใจก็ลองเข้ามาเรียนดูค่ะ
รู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับตรงนี้ที่ให้โอกาสทางครอบครัวเราครับ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับใน Academy เนี่ยครับผม
เพื่อนๆครับใครสนใจเล่นฟุตบอลมาได้นะครับ เพราะว่าที่นี่สนุกสนานครับ แล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยครับทำให้ร่างกายแข็งแรงครับผม